ซื้อราคา 1 ล้านโดนค่าโอนไป 50,000 แบบนี้ถือว่าโดนหลอกไหมคะ มาค่ะ มาตอบคำถามนี้กันนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์นะกรมที่ดินนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ซึ่งจะคิดอยู่ที่ 1% นะคะ ณ ปี 2566 นะคะ เท่ากับว่ามิลินคิดราคา 1 ล้านบาทนี้เลยนะ อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ กับ 2 ค่ะ ในที่นี้ถ้าจะเสีย 50,000 นะ ก็จะต้องเสียในแง่ของภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ไม่ใช่อากรสแตมป์นะ ถ้าเกิดคุณเสียในแง่ของภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งมัน 3.3% นะ แปลว่าอะไรคะ จาก 1 ล้านบาทก็จะอยู่ที่ 33,000 นะคะ รวมกันแล้วเป็น 43,000 นะ กับ 3 ค่ะ ในเรื่องของภาษีรายได้หรือที่เรียกว่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ เขาจะหัก ณ ที่จ่ายเลยสำหรับคนที่มีรายได้นะคะ ก็คือตัวนี้มันขึ้นอยู่กับปีที่ถือครองนะคะ เราก็จะคิดอัตราเป็นขั้นบันไดนะคะ ซึ่งมิลินไม่มีข้อมูลเนาะ ไม่รู้ถือมาเท่าไหร่ยังไงนะคะอ่ะมันก็เลยคิดไม่ได้เนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นค่าจดจำนองนะคะ ในกรณีที่คุณยื่นกู้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเคสนี้ยื่นกู้หรือเปล่านะคะ แต่ก็จะอยู่ที่ 0.01% นะคะ ซึ่งเฉพาะปี 2566 นะ ไม่รู้ว่าใครดูคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะทีนี้ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมโดนหลอกไหมนะ ค่าใช้จ่าย 2 ตัวก็ปาไปแล้วนะคะ 43,000 นะ ก็ใดๆก็คือถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของหักหน้าที่จ่ายกับค่าจดจำนองอีกนะคะ ถ้าค่าจดจำนองอ่ะเดี๋ยวคิดให้ 1 ล้านคือ 0.01% นะคะ มันคือ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นนะที่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 43,100 บาทแล้วนะคะ เป็นไปได้ว่าค่าภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 อันนี้เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่า 50,000 บาทเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่านะคะ มันมีกรณีที่มันสามารถจ่าย 50,000 บาทนี้เป็นไปได้นะคะ ในกรณีนี้ก็คือการที่โอนเขาเรียกว่าอะไร ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี้ยยกให้คนใดคนหนึ่งจ่าย ก็คือสมมุติว่ายกให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่าย ถ้าตกลงกันแบบนี้ หรือยกให้ผู้ขายเป็นคนจ่ายแบบนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ 50,000 ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรีเช็คอีกทีนะคะ คุณสามารถเช็คที่เวลาโอนแล้วอ่ะที่กรมที่ดินเขาจะมีใบสีฟ้าๆนะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินนะคะ คุณสามารถเช็คค่าใช้จ่ายจากตรงนั้นได้เลยนะคะ ว่ามันถูกต้องตามที่คนเรียกเก็บมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นเอเจนต์ที่เรียกเก็บ อาจจะเป็นคนขายหรือใด ๆ แบบนี้คุณสามารถรีเช็คกับใบสีฟ้าได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์กันเขาจะให้ไปจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ก่อนอย่างเงี้ยพอจ่ายเสร็จเขาถึงจะไปเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดให้แบบนี้ค่ะ ก็สามารถรีเช็คได้อีกทีค่ะ